ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเรียนออนไลน์เป็นไงบ้างคะสนุกไหมคะวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เริ่มเรียนกันเลยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย มาพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย
จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายได้ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายทำยังไงนั้นไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ นักเรียนจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับนะคะ นักเรียนทราบการหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบแล้ว ดังนั้นเราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งจาก สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลบ สี่ร้อยสามสิบ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้องนำตัวเลขมาเขียนให้ตรงหลักกันก่อน โดยนำตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตั้งไว้ และลบด้วยตัวลบ ตัวลบคือ สี่ร้อยสามสิบ นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหลักหน่วยก็ตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย และหลักพันก็อยู่ในหลักพันนะคะ เวลานักเรียนตั้งลบนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมเลยก็คือใส่เครื่องหมายลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบด้านข้างให้เรียบร้อยด้วย และขีดเส้นใต้ตรงตัวลบหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นเรามาช่วยหาผลลบด้วยกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งเราจะไปหาผลลบของจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยก่อนนะคะ ลบในหลักหน่วยนำศูนย์ลบศูนย์ได้เท่ากับศูนย์หน่วยนะคะ นักเรียนก็เติมศูนย์ลงในหลักหน่วยนะคะ ขั้นที่สองเราไปหาผลลบในหลักสิบนะคะ หลักสิบ นำห้า ลบสาม ห้าสิบ ลบสามสิบ ได้ผลลบเท่ากับสองสิบ นำสองเติมลงในหลักสิบ หาผลลบในหลักสิบเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ขั้นต่อไปหาผลลบในหลักร้อย หลักร้อยคือห้าลบสี่ ห้าอยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับห้าร้อย และสี่อยู่ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับสี่ร้อย ดังนั้นห้าลบสี่ ห้าร้อยลบสี่ร้อย ได้ผลลบเท่ากับหนึ่งร้อย นำหนึ่งลงไปเติมลงในหลักร้อยให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปขั้นที่สี่หาผลลบในหลักพัน นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในหลักพัน สอง ในหลักพันไม่มีตัวลบ ดังนั้นได้ผลลัพธ์เท่ากับ สองพัน เหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็เติมสองลงในหลักพัน ดังนั้นจาก สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ลบ สี่ร้อยสามสิบ จะได้ผลลบเท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดเส้นใต้สองเส้นตรงผลลบหรือตรงคำตอบให้เรียบร้อย และเติมเครื่องหมายจุลภาคนะคะ ทุกๆสามตำแหน่ง ดังนั้นผล ผลลบจะต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคหลังเลขสองหรือหน้าเลขหนึ่งนะคะ จากตัวอย่างที่หนึ่งง่ายมากเลย ดังนั้นไปต่อที่ตัวอย่างที่สองเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองจาก สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม สิ่งที่สำคัญเลยการตั้งลบจะต้องเขียนตัวเลขให้หลักตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย และหลักพันตรงกับหลักพันนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนตัวเลขหลักตรงกันแล้วนะคะ เราก็ไปหาผลลบกันเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งเราหาผลลบในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมีอยู่สามหน่วย ลบออกสามหน่วย ได้ผลลบเท่ากับศูนย์หน่วย เติมศูนย์ลงในหลักหน่วยนะคะ นักเรียนหาผลลบในหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ไปหาผลลบต่อในหลักสิบ หลักสิบนำแปดลบออกสี่ แปดลบสี่ได้ผลลบเท่ากับสี่หรือเท่ากับสี่สิบนะคะ เติมสี่ลงในหลักสิบ จากนั้นไปหาผลลบในหลักร้อย หลักร้อยคือหนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่งลบออกหนึ่งได้ผลลบเท่ากับศูนย์ เติมศูนย์ลงในหลักร้อยนะคะ ขั้นสุดท้ายหาผลลบในหลักพัน หลักพันนำสองลบออกหนึ่ง สองพันลบหนึ่งพันได้ผลลบเท่ากับหนึ่งพันนะคะ เติมหนึ่งลงในหลักพันให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ตรงคำตอบและก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ ทุกๆสามตำแหน่งนับจากข้างหลังไปข้างหน้า ดังนั้นเครื่องหมายจุลภาคนะคะ จะอยู่ข้างหลังเลขหนึ่งหรือหน้าเลขศูนย์นะคะ ดังนั้นผลลบของ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ได้ผลลบเท่ากับ หนึ่งพันสี่สิบ ต่อไปตัวอย่างที่สาม หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ตัวอย่างที่สาม คุณครูจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหลักนะคะ ก็คือหลักหมื่น แต่วิธีการทำยังคงเหมือนเดิมก็คือ นักเรียนจะต้องเขียนตัวเลขให้หลักตรงกันก่อนนะคะ โดยนำตัวตั้งคือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ตั้งไว้ และลบ ตัวลบออกก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ การตั้งลบนะคะ ใส่เครื่องหมายลบด้านข้างเรียบร้อย และขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นตรงตัวลบนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ไปหาผลลบ ในหลักหน่วยก่อนนะคะ ขั้นที่หนึ่ง หาผลลบในหลักหน่วย นำห้าลบออกสี่ มีอยู่ห้าลบออกสี่ ได้ผลลบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ผลลบเท่ากับ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ลงในหลักหน่วย ขั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ไปหาขั้นที่สอง หาผลลบในหลักสิบ หลักสิบนำสองลบออก หนึ่ง สองลบหนึ่งได้ผลลบเท่ากับ หนึ่ง ใส่ หนึ่ง ลงในหลักสิบ ขั้นที่สาม หาผลลบในหลักร้อย หลักร้อยนำเจ็ดลบเจ็ด เจ็ดลบออกเจ็ดได้ผลลบเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ขั้นที่สี่ หาผลลบในหลักพัน หลักพันนำสี่ลบออก สอง สี่ลบสองได้ผลลบเท่ากับ สอง นะคะ ใส่สองลงในหลักพัน และขั้นสุดท้ายหาผลลบในหลักหมื่น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในหลักหมื่น ในหลักหมื่นไม่มีตัวลบใช่ไหมคะ ดังนั้นนักเรียนก็ชักหนึ่งลงมารับหนึ่งลงในหลักหมื่นนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นตรงผลลบหรือตรงคำตอบให้เรียบร้อย และใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ หลังเลขสองหน้าเลขศูนย์นะคะ ดังนั้นจาก หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ลบ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ได้ผลลบเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสิบเอ็ด สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้จากกิจกรรมวันนี้นะคะ การหาผลลบของจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ นักเรียนจะต้องเขียนเลขโดดให้หลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับนะคะ จากกิจกรรมวันนี้นะคะ การบ้านนะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ หน้า สามสิบห้า ถึงหน้า สามสิบหก นะคะ เนื้อหาการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ